โรนัลโดยอมรับเคยต่อคิวขอลายเซ็นลิซ่า BLACKPINK ช็อกวงการฟุตบอล โรนัลโดสารภาพความลับที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อนว่าเคยต่อคิวขอลายเซ็นลิซ่า BLACKPINK ทำเอาคนทั้งโลกตะลึง ในบทสนทนาที่ดูเหมือนปกติ CR7 เผยออกมาอย่างกระทันหันว่า ผมยืนอยู่ท่ามกลางแฟนๆหลายร้อยคน รอลิซ่าไม่มีใครจำผมได้ ความรู้สึกนั้นพิเศษมาก โรนัลโดกล่าวว่า เขาหลงใหลลิซ่าไม่ใช่เพราะชื่อเสียงของเธอ แต่เป็นเพราะพลังบนเวทีและความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้ของเธอ ผมเห็นตัวเองในดวงตาคู่นั้น ความพยายาม วินัย และความทรงพลัง ทันใดนั้น แฟนๆ ชาวไทย แฟนเคป๊อป แฟนฟุตบอล ต่างก็พากันระเบิดความมันบนโซเชียลมีเดีย โรนัลโดกลายเป็น BLINK ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน CR เจ็ด ต่อแถวขอลายเซ็นลิซ่าเหรอ เหลือ เชื่อ โรนัลโดกล่าวต่อว่า ตอนที่ลิซ่าเซ็นอัลบั้ม เธอเงยหน้ามองผมแล้วยิ้ม แค่ชั่วครู่ แต่ผมจำมันได้ตลอดไป รอยยิ้มที่ทำให้ตำนานฟุตบอลหยุดนิ่งไป สาม วินาที เขากล่าวว่า ผมเชื่อเสมอว่า คนดีๆ คนหนึ่งเคยเป็นแฟนคลับของใครสักคน วันที่ผมขอลายเซ็นลิซ่า คือวันที่ผมรู้สึกถ่อมตัวอีกครั้ง โรนัลโดที่จริงใจและแตกต่างทำให้แฟนๆเคารพเขามากยิ่งขึ้น และที่น่าตกใจที่สุดก็คือโรนัลโดยืนยันว่า ถ้ามีโอกาส ผมอยากให้ลิซ่าเซ็นรองเท้าที่ผมยิงประตูได้มากที่สุด โลกกำลังจะได้เห็นการกลับมาพบกันอีกครั้งแบบคลาสสิกระหว่าง CR7 และลิซ่าหรือไม่